อ่ะทุกคนคือ เราได้ willow แล้ว ว้าว จากการพยายามที่เราไม่ทันผ่านเจอเซนเตอร์นี้ให้ได้เนาะแล้วก็ได้ตัวนี้มาก็คือเป็นเห็นนี้แล้วแบบนึงเนาะ แล้วก็ willow ได้จริงเลย แต่วิธีผ่านเดี๋ยวผมค่อยมาสอนที่อย่างนะคนไป โย่ เย้ ส่วน skin อื่นผมได้หมดแล้วครับผมได้นี้แล้วโอเค อยากใส่ willow เลย คืออยากได้ willow จัดอ่ะ คือจัดมากเลย <laughs> แบบ คือคิดกันแค่นี้แหละคือ โอเคผมยังเข้าใจนานแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยไปเซิร์ฟรวมเนาะเดี๋ยวแต่ไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะ แต่ผมกะว่าจะสอนเล่นผ่านนี่ให้ได้ก่อนนะคนโอเค ถ้างั้นจบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคนบ๊ายบาย